สวัสดีครับท่านผู้ชม คลิปนี้ก็พาท่านผู้ชมมาที่ ทุ่งท้องนานะวันนี้ จะมาเกี่ยวข้าวนะครับ เพราะว่า มีรถมาเกี่ยวข้าว ตรง ทางนู้นนะฮะ แล้วก็เขาเกี่ยวเสร็จแล้วครับตอนนี้ก็จะมาเกี่ยวของ ของแม่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้จะพาท่านผู้ชมมาดูบรรยากาศของการเกี่ยวข้าวนะครับ วันนี้ก็จะเกี่ยวข้าวนะครับ แต่ในท้องทุ่งนาก็ยังมีน้ำนะครับเพราะว่าฝนตก ระบายน้ำไม่ทัน นะ เราต้องเกี่ยวนะครับเพราะว่าข้าว สุกแล้วฮะ ปีนี้ก็พอได้นะครับข้าวปีนี้ตอนนี้ก็รถเกี่ยวข้าวกำลังลง ในทุ่งนา เกี่ยวให้คุณแม่นะครับตอนนี้ ดูข้าวล้มจน เจอฝนเจอลม รถใหญ่นะรถใหญ่ เกี่ยวข้าว อันนี้เราก็เดินเก็บบางส่วนนะที่เขาเกี่ยวไม่ได้นะ เก็บไร่ ข้าวในนา ผืนตรงนี้นะฮะท่านผู้ชม ไม่ได้เลยครับ เสีย ดูฮะ หญ้าขึ้นปกคลุมเลย ข้าวอย่างนี้นะครับ จากที่ฝนแรงแล้วก็ทิ้งช่วง ข้าวก็เลยทำให้ ไม่ค่อยสมบูรณ์ปีนี้ ก็พอได้กินครับ ตรงนี้เราต้องเกี่ยวออกนะฮะเพราะว่าเวลารถขึ้น คันนาข้ามมาเนี่ยก็จะเหยียบเพราะว่ามันเกี่ยวไม่ได้ เหมือนแบบเมื่อกี้นะฮะ ซึ่งตรงนี้เราไม่ได้เกี่ยว เราก็ต้องเก็บนิดนึง
우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나. 말없이 걸었었던 너와의 마지막 밤. 우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나지 않게, 기억나지 않 게.
เจ๊หมูกระทะนาเกานะครับ <laughs> โอ้วันนี้ขยัน
ปากเหลือเกิน
<laughs> มาฟางให้วัว โอ้ยขยันมากขยันมาก เลี้ยงวัวเยอะอย่างนี้แหละครับ <laughs> มีร้านไม่พอยังมี <laughs> มาเลี้ยงวัวอีกโอ้ย นี่แหละคนรวยคนรวย <laughs> นี่นะเจ๊ปอแป๊ดนาเกานะหมูกระทะนาเกา
อย่าลืมมาอุดหนุนนะจ๊ะ
<laughs> โอ้ เนี่ย อันนี้นะครับ <laughs> เป็นบรรยากาศการเก็บเกี่ยวเสร็จ แล้วก็จะเป็นพวกฟางนะที่ รถเกี่ยวข้าวเสร็จพ่นออกมา แล้วก็มีวัวมีอะไรก็มาเอา ฟางนี้ไปให้วัวกิน นี่ครับ